สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ประเด็นที่ผมจะมาพูดเนี่ยมาพูดถึงการปล่อยตัวชั่วคราวนะฮะซึ่งศาลจะมีนโยบายใหม่ นะครับในการปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาซึ่งก็ค่อนข้างจะเยอะนะฮะที่มีอยู่เพราะว่าปัญหาประเทศไทยเนี่ย เรามีคุกที่จะขังคนได้จำนวน หนึ่งแสน คน แต่ปรากฏว่าเรามีผู้ต้องขังเนี่ยถึง สามแสน คน โดยส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ต้องหาในคดียาเสพติด นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยศาลก็มีแนวนโยบายนะจากหลักคิดการปฏิรูป กระบวนการยุติธรรม แล้วก็เรื่องของความเดือดร้อนซึ่งต้องเอาทรัพย์สินไปประกันตัวประกันตนเนี่ยนะฮะศาลก็จะให้การประกันตัว นะครับผู้ต้องหาให้มากขึ้นแล้วก็ลดการแออัดปัญหาภายในคุกด้วยไม่จำเป็นก็ ต้องต้องเคลียร์ ผู้ต้องหาในคุกซึ่งมีจำนวนเยอะแออัดและก็เปลืองงบประมาณของแผ่นดิน นะครับ กำไล อี เอ็ม นี่แหละนะฮะเป็นเครื่องมือที่สำคัญนะการจะปล่อยตัวมาซึ่งจะเริ่มต้นวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นต้นมาเนี่ยนะครับ กำไล อี เอ็ม เนี่ยนะเป็นตัวสำคัญ กำไล อี เอ็ม มันคืออะไรกำไล อี เอ็ม ก็คือเครื่องมือนึงเป็นวงแหวนนะเกาะไว้นะฮะเราจะมีเครื่องมือวัดว่าห้ามออกพื้นที่นั้นพื้นที่นี้ให้คนอยู่ภายในจำกัดอยู่ในภายในบริเวณเวรบ้าน นะฮะแล้วก็ภายในบริเวณบ้านห้ามออกไปก่อเหตุที่นั่นที่นี่ถ้าก่อเหตุหรือนอกบริเวณเครื่องนี้มันจะมีการแจ้งเตือนนั่นหมายความว่าผู้ที่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวก็ถือว่ามีความผิดถือความผิดฐานก็จะ ถอนการประกันตัวทันที ที่ผ่านมาไอ้เครื่อง อี เอ็ม ที่ว่าเนี่ยนะครับ มันเคยใช้ที่ไหนมาก่อนมันเคยใช้ในหลายๆประเทศมาก่อนนะครับและเคยใช้ในประเทศไทยในส่วนของงานคุมประพฤติเนี่ยนะฮะของศาลเหมือนกันก็ใช้อยู่ประมาณ สามพัน ตัว นะฮะจากการข้อมูลที่มีการตรวจสอบพบว่าก็ประสบความสำเร็จมากนะครับมีประมาณ หนึ่งถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปที่ผู้ต้องหาหลบหนีสุดท้ายก็กลับมาที่เดิมแล้วก็ มีคนถามว่าคุ้มไหมอ่านี่เป็นเรื่องที่สำคัญว่าคุ้มหรือเปล่าแต่ทีนี้ในเรื่องของศาลเนี่ยในคุมประพฤติก็ทำไปแล้ว สามพัน คนไปตรวจสอบแล้วก็ประสบความสำเร็จค่อนข้างจะมากนะครับทำให้ผู้ต้องหาที่ได้รับการประกันตัวไป นะครับอยู่ระหว่างการรอคำตัดสินซึ่งไม่ใช่เป็นผู้ต้องหาคดีใหญ่นะครับ คดีเล็กน้อยคดี มโนสาเล่เรียกมโนสาเล่ นะฮะส่วนคดีใหญ่ๆลักวิ่งชิงปล้นเนี่ยก็ก็ไม่ได้รับการประกันตัวในคดีนั้นนะส่วนมากก็เป็นคดีหมิ่นประมาทคดี ลักทรัพย์อะไรประมาณนี้นะมันที่เป็นคดีที่ไม่ใหญ่โตนะฮะแล้วก็เป็นคดีที่ผู้ต้องหามีความยากจน นะก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือในการ ที่จะไม่ให้ออกจากบ้านนะฮะอยู่ในที่จำกัด อยู่ที่จำกัดรัฐก็ไม่ต้องเสียเงิน ที่คุมขังก็ไม่แออัดนะครับและที่สำคัญคือไม่ต้องมาใช้เงินประกันตัวแต่เครื่องมือเนี่ยตัวหนึ่งประมาณ สามหมื่น บาท ศาลจะเอามาใช้ก่อนทั้งหมดเจ็ดตัวเอ้ยขออภัยฮะเจ็ด ทั้งหมดสามร้อยตัวนะครับอยู่ในพื้นที่ จังหวัดเชียงใหม่กาฬสินธุ์ นครศรีธรรมราช จังหวัด จันทบุรีและก็กรุงเทพใต้นะครับจะเริ่มนำมาใช้ก่อนนะครับเป็นชุดแรก นะ การนำมาใช้ครั้งนี้ก็จะส่งผลทำให้ผู้ต้องขังในคดีที่ไม่รุนแรงก็จะได้รับการประกันตัวโดยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์เครื่องตัวนี้ประมาณ สามหมื่น บาทนะครับที่อยู่ตามแขนที่จะอยู่ที่ขาเขาจะรัดไว้ที่ขาแล้วเครื่อง อี เอ็ม เนี่ยนะถูกทดสอบมาใช้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะฮะ ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ ก็ใช้กันอยู่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นมา ตราบจนถึงปัจจุบันก็ได้ผลมากเลยทีเดียวนะครับซึ่งถือว่า เป็นเครื่องมือที่สามารถที่จะลดปัญหา ผู้ต้องขังจำนวนมากโดยเฉพาะผู้ต้องหายาเสพติดนะที่อยู่ในเรือนจำ นะให้กับทาง รัฐบาล ให้กับศาลซึ่งเป็นกระบวนการปฏิรูป เขาเรียกว่าเป็นการปฏิรูป กระบวนการยุติธรรมได้ดีทางหนึ่งนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะฮะที่ผ่านมาก็ทำมาก่อนแล้วนะครับนะก็ทำมาก่อนแล้วก็เริ่มเริ่มทำตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นตามนโยบายแล้วก็ศาลก็มีแนวนโยบายจากสามร้อยจะขยายเพิ่มเป็นหมื่นสองหมื่นตัวถามว่าคุ้มหรือเปล่านะมีการถามคำถามเนี่ย จากทาง ผู้ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกรมคุมประพฤติ คุมประพฤติก็ตอบว่าคุ้มหรือไม่คุ้มเนี่ยก็ดูที่ว่าถ้าเขาไม่ไปก่อเหตุอีกมันก็น่าจะคุ้มเกินเพียงพอแล้วมันก็น่าจะจริงนะนั่นหมายความว่าไอ้เครื่องมือ อี เอ็ม นี้ต่อไป เมื่อก่อนเนี่ยพอมีออกกฎหมายขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด คราวนี้ก็จะถูกนำมาใช้นะครับแล้วก็แน่นอนฮะมันก็จะเกี่ยวข้องกับ ผู้ต้องหาที่หลบหนีอยู่ต่างประเทศถ้าเข้ามาก็อาจจะมีสิทธิ์ ในการพักโทษในลักษณะเช่นนี้ในการอยู่ในที่วงจำกัดด้วยเช่นกัน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
น้อมลงกราบ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ลูกคนนี้เดินทั่วพระราชวังมา นับแสนคนมีแต่ความอาลัยห่วงหา ลูกกราบบูชาให้พ่อหลวงสู่สวรรคาลัย นับมาเจ็ดสิบปี กุศลของคนไทยนี้ หมายมากหนักหนา ถิ่นไหนแห่งแล้ง ถิ่นไหนน้ำท่วมบ่า เห็นข่าวพอมาบรรเทาทุกข์ภัยเรื่อยไป ฟัง ข่าวพระกรณียกิจพ่อหลวง ตั้งแต่เล็กเลยล่วง มาจนป่านนี้ ทุกวันข่าวทรงงาน ที่ได้เห็นมานี้ ตราบสิ้นชีวิตลูกนี้ไม่ ลืม พระผู้มีพลมหาราชา โลกจารึกนามว่า ทรงเป็นราชาแห่งคุณธรรม ทรงยึดทศธรรม ได้นำคนไทยลุล่วง จากทุกข์ทั้งปวงให้พอมีพอ กิน ฟัง ข่าวพระกรณียกิจพ่อหลวง ตั้งแต่เล็กเลยล่วง มาจนป่านนี้ ทุกวันข่าวทรงงานที่ได้เห็นมานี้ ตราบสิ้นชีวิตลูกนี้ไม่ลืม พระผู้มีพลมหาราชา โลกจารึกนามว่า ทรงเป็นราชาแห่งคุณธรรม ทรงยึดทศธรรม ได้นำคนไทยลุล่วง จากความทุกข์ทั้งปวงให้พอมีพอ กิน